นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เดินทางถึงท่าอากาศนานาชาติฮ่องกงแล้ว เมื่อช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่น ใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงเทพถึงฮ่องกง ประมาณ สอง ชั่วโมงเศษ โดยที่สนามบินนานาชาติฮ่องกง มีแฟนๆนักกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยที่อาศัยอยู่ที่ฮ่องกงมาให้การต้อนรับ บริเวณเข้าโดยสารเข้าขากว่า สิบ คน นำโดย คุณดักแด้ตลกกองเชียร์ ที่เพิ่งเดินทางมาจากประเทศจีนหลังจบการแข่งขันฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทย เสมอกับทีมชาติจีน หนึ่งต่อหนึ่ง โดยจะอยู่ที่ฮ่องกงเพื่อเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจึงถึงนัดสุดท้าย วันที่ สิบหก มิถุนายน
เยอะเลยครับ ไปเลย อ่าขอภาพนิ่งได้ขอภาพนิ่ง เอาภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย photo photo หน่อย ขอบคุณครับ อ๋อได้ถ่ายยังเมื่อกี้เหรอขอบคุณ
มาจากจีน
ครับจากจีนไปไปจากมาเก๊าจากมาเก๊าแล้วก็ไปดูฟุตบอลจีนแล้วกลับมาที่นี่กลับแล้วเรากลับสิบเจ็ดไปเจอสนามสุดท้ายครับ final ครับ สู้ๆไทยแลนด์อ่ะไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์ไทยแลนด์เจอกันครับสวัสดีครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน สัปดาห์ที่ สาม ที่ฮ่องกง จะเริ่มในวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน ไทยพบตุรกี เวลา สิบหก นาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที ไทยพบบัลแกเรีย วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน ไทยพบโปแลนด์ เวลาเวลา สิบหก นาฬิกา และวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน เวลาไทยพบเยอรมนี พบไทย เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที อย่าลืมเชียร์และให้กำลังใจสาวตบไทยกันด้วยนะครับ